มากินแกงเห็ดสามอย่างจ้ะ กับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ไม่ต้องมองรอบมันนะคะ ไม่ต้องลอง แช่ใส่ ขมิ้นนะคะแช่ใส่ขมิ้น ลองดูแช่ใส่ขมิ้น มาจากเห็ดสามอย่างใส่ชะอม ใบแมงลัก มีผักหวานด้วย มาค่ะ เห็ด อันนี้เห็ดนางฟ้าค่ะ เห็ดหูหนูค่ะเห็ดหูหนู อุ๊ยตายลืมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะกด Subscribe ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ คอมเมนต์ได้แต่ก็เอาแบบอย่ารุนแรงนะจ๊ะ อีกเห็ดหนึ่งก็คือเห็ดเข็มทอง สดๆ ก็ลองทำลองดูค่ะ ชีวิตประจำวันก็ไม่ได้ไปไหน ก็ ส่วนมากก็อยู่แต่ในห้องค่ะ ตอนไม่มีโควิดก็เหมือนกันค่ะ ส่วนมากจะอยู่แต่ในห้อง ผักก็ถ้าไปซื้อทีก็ซื้อทีเยอะๆเลยค่ะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์ แต่ถ้า อยากจะกินเหมือนแบบ เหมือนกุ้งเหมือนปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้พี่เขาที่เขาขับวินนะคะโอนเงินให้เขาแล้วก็ให้พี่เขาไปซื้อให้ ซื้อทีก็ 2-3 กิโลแล้วเราก็มาแยกไว้ใส่ถุง ใส่ช่องฟิตไว้ ถามว่ามันอร่อยไหม ทุกอย่างมันก็ไม่ได้อร่อยเหมือนแบบ เหมือนมันมาใหม่ๆอะเนาะ แต่ก็ทำไงได้ ไม่อยากไปอะ เห็ดอย่างเงี้ย อย่างเห็ดเข็มทองหรือเห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าซื้อมาเยอะๆ ก็จะน็อกค่ะ น็อกน้ำร้อน รอให้เย็นแล้วแพ็คใส่ถุงอะค่ะ แพ็คกะแล้วเราจะกินแค่ไหนก็ ยัดใส่ช่องฟิตไว้เลย ทำตัวเหมือนคนอยู่ต่างประเทศแต่ไม่เคยไปต่างประเทศหรอก สถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะ แต่ก็ทำมานานแล้วทำแบบนี้ เวลาซื้อของเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ พวกซื้อหมูซื้ออะไรมาเยอะๆนี่ก็ จะแบ่ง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 ใส่ถุงกะว่าเท่าที่เราจะกิน เราก็ยัดใส่ช่องฟิต ใบแมงลมแมงลักอะไรก็เหมือนกัน ซื้อมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ย ขอโทษค่ะ ก็ มาน็อกน้ำร้อน ไม่ใช่ ลวกน้ำร้อนแล้วมาน็อกน้ำเย็น ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็กะ ตามจำนวนที่เราจะใช้ค่ะ ใส่ถุงใส่ถุงแบ่งไว้แบ่งไว้แล้วเราก็ใส่เข้าไปใน ช่องฟิต มะนาวถ้ามีเยอะๆ ก็แรป ไว้ หรือไม่ก็ห่อใส่แบบ กระดาษหนังสือพิมพ์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยส่วนตัวจริงๆถ้ามันมีเยอะจริงๆกินไม่ทันก็ บีบบีบบีบแล้วใส่ตรงไอ้นี่ค่ะเหมือนช่องที่เราทำน้ำแข็งอะค่ะ เขาเรียกอะไรอะไม่รู้อะ ตัวแม่พิมพ์น้ำแข็งอะค่ะ ก็ใส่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 ไว้ ตามร่องอะไรเงี้ย พอเราจะออกมาใช้หรืออะไรเงี้ยแล้วก็เอาออกมาเราจะเอากี่ก้อนก็ว่าไป ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ได้เชิงว่า ดีอะไรมากมายแต่มันก็ยังดีกว่า ที่จะต้องไปตลาดบ่อยๆบ่อยๆในสถานการณ์แบบนี้ เพื่อนๆลองไปทำดู ต้นหอม ผักชีอะไรพวกนี้ ตัดขวดอะค่ะ ครึ่งขวดพลาสติกล้างไว้ดีๆล้างต้นหอมผักชีรออะไรก็ ใส่เข้าไป ในขวด ใส่ในไปเข้าไปในขวดต้นหอมผักชีตะคมตะไคร้ทำได้หมดนะคะ ใส่เข้าไปในขวดก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำหรอกเพราะว่า เดี๋ยวพอมันอยู่ในตู้เย็นเนาะ ไอน้ำอะค่ะไอน้ำในขวดเนี่ยมันก็หยดหยดหยดลงไป ก็จะอยู่ได้ รากเขาก็จะไอ้นี่ค่ะ ที่พูดนี่คือทำมาแล้วไงคะก็จะทำอย่างนี้เป็นประจำ ส่วนที่เราตัดเราก็ เอาไปใช้ก่อนอย่างเงี้ย อย่างตะไคร้เนี่ยต่อให้ไม่ต้อง ใส่ขวดหรืออะไรก็ช่าง อันนี้อยู่ได้นาน ตะไคร้ใบมะกรูดข่าขิงอะไรพวกนี้อยู่ได้นานค่ะ ได้นานหน่อย นานก็ไม่ได้ให้นานแบบไม่นั้น นานกว่าผักที่มันเป็นแบบ ผักกะเพราโหระพา ใบแมงลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นาน อันนี้กะเพราไม่ค่อยกิน เพราะว่าอาหาร ส่วนมากเป็นอาหารอีสานเนาะ ทำกินเองก็คือจะเป็นอาหารอีสาน ก็จะมีแบบ ส่วนมากจะเน้นแล้วก็คือ ใบแมงลักอะค่ะ รองมาก็จะเป็นโหระพา ใบกะเพราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ค่ะ ใบแมงลักก็มีเสียบไว้ ขึ้นบ้างตายบ้าง โหระพาก็เสียบไว้ ขึ้นบ้างตายบ้างกะเพราก็เสียบไว้ขึ้นบ้างตายบ้าง พอแบบ เหมือนเราต้องการแบบฉุกเฉินหรืออะไรเงี้ย มองหาไหนก็ไม่มี อยู่ตรงเนี้ย อย่างน้อยก็ สี่สาห้ายอดพอใส่ให้ได้มีกลิ่นเนาะอะไรก็ พูดไปพูดมาก็หมดพอดีนะเนี่ย หอมขมิ้นจังเลย สวัสดีค่ะ หมดพอดี เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครผ่านมาดูมาแวะชมกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากช่องด้วยค่ะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดเข้าไปค่ะ แต่ไม่ต้องกด dislike นะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ ลองทำดูไม่ได้อะไรก็ลองไป ก็เป็นชีวิตประจำวัน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูว่าจะกินอะไรให้ดู คิดจะกินไข่แบบไข่ต้มอะเนาะ ไข่ต้มแล้วแบบ เหมือนตอนเด็กๆอะ ไข่ต้มแล้วแบบข้าวเหนียวอะ ความคิดดี โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย